ตีเลย โอ้ยฉันตีไม่ได้ไม่โดน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้อง gorbua ในช่อง gorbua ch กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากับ อิมเหมือนเดิมเย่
คนเดี๋ยวฉันใส่ชุดเกราะไปแล้ว
เราเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปขุดทรายก่อนนะ เธอไปตัดต้นไม้ต่อเดี๋ยวฉันจะไปขุดทราย เอามาทำกระจก เฮ้ยเขาเจออ้อย
ไม่เหรอ
อ้อยเนี่ยสามารถเอามาเลี้ยงวัวได้นะ แล้วก็ทำให้วัวเอานมมาให้เรา เธอเธอเธอเป็นคนทุบได้ปะเขาจะวาง นี่ เป็นไงพื้นไม้ของฉัน
ไม่เลย เลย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 
ตีเลย โอ้ยฉันตีไม่ได้ ไม่โดน
ตีตี
ตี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 อย่าคิดจะโยนของใส่ฉันนะ
ไปแล้ว
เออเออเอาไป เอาไป เอาไปกิน เอาไปกิน โอ้ย เธอตีฉัน ฉันกำลังจะตายอยู่เลือดเหลือยี่สิบเนี่ยเธอ
ถ้า ฉันไม่สู้แต่ว่าแล้วไอ้ผีนั้นมันจะว้ามาไหมอ่ะ
มันว้าเข้าบ้านเราไม่ได้
ขอหน่อยเธอ
เธอเอาเนื้อ เธอเอาเนื้อดิบไป
เนื้อดิบเนื้อดิบมันจะกินได้หรือไงอ่ะ
น่าจะได้ เอาไปดิ
มันจะติดพิษไง
อ้าวมันติดพิษเหรอเขาไม่รู้
มันติดพิษแต่ว่ามันก็ช่วยให้ฉันแบบว่า
หายหิวแต่ว่าหัวใจมันจะลดลงไง
ผี ผี
ผีมันจะว้านะ ผีว่า
แป๊บนึงฉัน
ผีอุ้ยอุ้ยมันว้ามันว้าไปไหนเอ้ย เฮ้ยมันว้าข้างหลังเอ้ย
ไม่
ว้าว้าว้า เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้น ว้าอีกเอ้ยว้าไปไหนอีก โอ้ยน่ากลัว
อยู่ข้างหลังเธออยู่ด้านหลังว่า โคกัน
เฮ้ยเธอเธอเธอ เฮ้ยฉันเลือดเหลือหกฉันตายฉันตายแน่ ถ้าเราเกิดตรงนี้แล้วถ้ามันอยู่แถวแถวไหน
ตกรู้พอแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ถ้ำ
เออเจอแล้วเจอแล้ว
มันคืออุโมงค์มันไม่ใช่ถ้ำ
ใช่มันคืออุโมงค์โอ้ยไข่ตูมตาม
ใช่ผี
เธอเธอเราต้องรอให้ไข่ตูมตามมาระเบิด
แบบนะฉันได้เม็ดพันธุ์อ่ะ
เธอไข่ตูมตามไม่นะ
เธอเรา เราแบบว่า
ยังไม่มากเลยนะ มันต้องฆ่าหมูปะแล้วหมูตัวนั้นเป็นหมูอะไรถึงตัวสีแบบ
มันเป็นหมูปกตินี่แหละแต่มันแค่เปลี่ยนเป็นสี
หรอ
หรอ
แต่นะ
แบบแบบ
ผีมันออกไปแล้วบ้านเราไม่ออก บ้านเราไม่ปลอดภัยอีกต่อไป
แล้วเราทำยังไง
ไม่รู้บ้านเราไม่ปลอดภัย เราต้องเอาดินมาอุด
เออเป็นแค่จะ
ไม่เดี๋ยวฉันอุดเองมาอุดไอ้ที่เป็นรูอ่ะ
ไม่ได้ มีได้อย่างเดียว และก็ไม่สามารถทำได้
เอ็น พี ซี เฮ้ยเธอ ฉันตี เอ็น พี ซี แล้ว เอ็น พี ซี อาละวาด
อาละวาดยังไง
ดูดิ
ฉันไม่เป็นคนเดียว อ๋อได้แล้ว
นี่แน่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 
ได้
นี่แน่โอ๊ยหนังเหนียว
ทำเขียวนะ ได้ได้เลยปะ
ไม่ได้ พวกเราเป็นน้องกระต่ายที่หลงทางค่ะ
ไปบ๊ายบายก่อน
โอเคว้า
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ก่อนที่จะเราต้องมารีบทุบอันนี้ออกก่อนเพราะคน
บ๊ายบายนะคะทุก คน
bye bye นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ bye bye และอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ bye bye ขอบคุณค่ะเรายังไม่ได้ขยายบ้านกันเลย bye bye